แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 2 รอง 1 ครับผม ตัวเน้น 20 กับ 13 นะครับ เด่น 2 รอง 1 เน้น 20 กับ 13 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คลิปแนวทางฮานอยครับสรุปผลนะครับผมมาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับพิเศษปกติ VIP ครับประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นะครับ เมื่อวานนั้นให้เด่น 6 รอง 5 ครับผม 3 ตัว 268 กับ 957 นะครับผม 2 ตัว 6 2 6 5 6 6 6 8 5 7 5 9 ครับตัวการ 2888 แล้วก็ 97 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผมพิเศษ 219 กับ 54 ครับรอบนี้ก็ได้วิ่งลูด 5 ล่างครับผมวิ่งลูด 5 ล่างนะครับผม รอบปกติครับผม 355 กับ 20 ก็ได้วิ่งลูด 5 บนครับผม VIP ครับ313กับ33รอบนี้ก็หลุดไปครับผมสรุปวันนี้ได้แค่วิ่งรูด2รอบนะครับผมสำหรับได้แค่วิ่งรูด2รอบนะครับสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับน้อยรวมครับผม พิเศษปกติ VIP นะครับผมประจำวันที่16ครับ กรกฎาคม 2568 ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น2ครับผม เด่น2รองเป็น1นะครับเด่น2รอง1ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้520ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม713ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา520ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็713ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น2ครับผมเด่น2เด่น3ตัว520นะครับก็จะตัด2ตัวเด่นได้20ครับผม เด่น2รอง1ครับเด่นรองรวมกัน2 1ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย2 5ครับผม รอง1ครับผมรอง1รอง3ตัว713นะครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้13ครับผม13กับ17นะครับ สำหรับตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นก็จะเป็น50นะครับผม ตัวกันจากชุดเด่น50ครับแล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม73ครับผม วันนี้เด่นจะเป็น2นะครับผมเราก็จะแปลงเป็นเลขเบิ้ลด้วยครับ ชุดเด่น2ตัวเด่นมี20ครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็น00นะครับผม2ตัวเด่นมี21ครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็น11ด้วยครับผมแล้วก็2ตัวเด่น25ครับผม เลขเบิ้ลก็55นะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 2 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัว 520 รอง 3 ตัว 713 ครับผม เด่น 2 รอง 1 นะครับเด่น 3 ตัว 520 รอง 3 ตัว 713 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 20 21 25 รอง 2 ตัว 13 17 ต่อกันเป็น 50 กับ 73 ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม 00 11 แล้วก็ 55 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 20 21 25 รอง 2 ตัว 13 17 ต่อกันเป็น 50 กับ 73 ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม 00 11 แล้วก็ 55 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 2 รอง 1 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 2 รอง 1 ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 20 ครับผม 20 กับ 13 นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 20 กับ 13 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ